มีหมาบ้านใดนะครับเป็นคือเงินผมแน่นะครับขนาดว่าอ้อมกำแพงแล้วนะครับนี่โดดหนีเที่ยวเสยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาลองอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะลองห้ามเพิ่นบ่ให้หนีเบิ่งนะครับ ผมได้สั่งนะครับเป็นรั้วไฟฟ้านะครับล้อมสัตว์เป็นที่เขาล้อมสุนัขล้อมวัวล้อมควายเนี่ยแหละนะครับเอามาใส่นะครับจะทดลองเบิ่งนะครับเพราะพอดีนะครับพ่อพันธุ์อยู่บ้านค่อนข้างจะดื้อนะครับเห็นกำแพงอย่างสีเนาะนะครับ สามารถกระโดดออกได้นะครับ แล้วที่นี่นะครับกันเท่าต่อกำแพงให้อ้อมสูงขึ้นค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากนะครับซึ่งมันก็แน่นอนนะครับ หลักแสนนะครับถึงจะหลายแสนนะครับก็เลยทดลองเบิ่งนะครับมื้อนี้เดี๋ยวจะลองมาเบิ่งว่าเครื่องช็อตไฟฟ้าที่เขาส่วนใหญ่เขาจะใช้รอบ ล้อมวัวเนี่ยนะครับมามา มาลองเบิ่งว่ามันจะได้ผลดีบ่คือตั้งใจอยากให้มัน เอ่อกระโดดไปแล้วช็อตแล้วก็คือบ่บ่กล้ากระโดดอีกนะครับถึงจะดีเพราะว่าส่วนมากเขาจะแอบ กระโดดตอนที่เขาเผลอเนาะตัวนี้ก็จะสร้างเป็น ชนวนนะครับใส่กับลวดมาตัวนี้ตัวช็อตนะมีสายวัด สายใส่แล้วก็ลวดแล้วก็สายดินนะครับเดี๋ยวต่อแล้วจะลองมาถ่ายให้เบิ่งเด้อนะครับ ตัวนี้ก็วิธีต่อวิธีใส่นะครับต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบให้เบิ่งเนาะนะครับตัวนี้เพื่อให้เสียไฟนะครับตัวนี้มันจะใส่ได้สองระบบนะครับระบบแบตเตอรี่และก็ระบบไฟฟ้านะครับผมใส่เป็นระบบไฟฟ้านะกับซับสวิตช์มาตรง เอ ซี นะครับใส่แบตเตอรี่กับ ดี ซี เนาะ ส่วนข้างหลังนะครับก็จะมีอยู่สายหัวกับสายดินนะครับสายหัวก็คือสายสีแดงสายดินก็คือสายสีดำเนาะส่วนสายดินก็คือเฮาฝังมาอย่างสีนะครับผมต่อว่าท่านสุดนะอาจจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับแต่ตัวนี้ทดลองซื่อๆแล้วก็ตัวที่แถมมาก็คือเป็นตัวทดสอบไฟนะครับนี่ ส่วนหัวก็คือลวดหลอดบางสีครับ เพราะจุดจุดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เพิ่นมักโดดออกบ่อยที่สุดนะครับเพราะมันเป็นจุดที่ต่ำนะเดี๋ยวผมจะลองตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวมาลองทดสอบเบิ่งอ่ะ พอเสียบไฟแล้วนะครับ คันเห็นนะครับ ตัวนี้ทดสอบดังติด ติดนะครับตัวนี้ครับปรับระดับเนาะตัวนี้จะมีปุ่มนะครับปรับความแห้งไฟอยู่นะครับ อ่ะ ตัวนี้เราก็ทดลองเอาเป็นขนาดกลางเนาะนะครับเสียงไฟนี่ก็คือใส่ได้นะ เดี๋ยวลอง ปล่อยพอพันมาเบิ่งนะครับว่ามันจะ โดดบอนะครับคือคือเขาจะบ่ได้เสียไว้ตลอดนะครับ จะเป็นแค่การตั้งไว้เพื่อ ปรามนะครับบ่ให้โดดนะเหมือนเราไปเที่ยวสวนสัตว์นั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องไป อ่าตัดมาที่ต้นคลิปเนาะนะครับตัวนี้เปิดใส่แล้วนะครับเสียงเรียงติดติดติดนะครับก็คือสัญญาณของเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับตัวนี้มาจุดที่เพิ่นเคยโดดประจำนะนะครับนี่ก็กำลังอยากโดดนะตัวนี้แอบตั้งกล้องไว้นะครับตัวนี้เห็นว่านะแน่ครับโดดไปเซยนะครับ ปีนเลยนะครับสบายนะครับสบายเมื่อกี้นะครับอาจจะ สายสายมันอาจจะหน่อยไปผมมาลองอีกครั้งนะครับเพิ่มเป็นสองสายนะครับสายสองเซนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมือทัดมานะผมแอบตั้งกล้องไว้นะครับเป็นเวลาอีกมือนึงนะครับหลังเลิกงานเวลาจากหาโมงเย็นนะครับเพิ่มเป็นสัญญาณของไฟผมเพิ่มเป็นแต่ก่อนมันแค่กลางนะตัวนี้ผมเพิ่มเป็นสุดเลยนะครับเสียงเสียงของดังติดติดเนี่ยมันจะดังแห้งขึ้นนะครับก็คือมันปล่อยสายไฟไฟทีขึ้นนะครับ นี่คือแอบตั้งกล้องนะสายสายเส้นก็เป็นสองเส้นนะเส้นลวด เนี่ยดูเหมือนเขาจะรู้นะเธอนี่แอบแอบแอบดูก่อนนะบกล้าโดดเลยนะครับเธอนี่บกล้าโดดเลยนะครับ เพราะว่าเห็นสายอาจจะสองเส้นเห็นว่านะครับแต่ว่าก็จะโดดเดิมๆอะไรนะครับเพราะมันเคยโดดยังยังไม่เคยถึงช็อตเนาะ นะครับแต่ว่าเหมือนแค่ใส่สองสายแล้วปล่อยไฟแห้งขึ้นเนี่ยครับเหมือนเขามีสัญชาตญาณเหมือนจะรู้แล้วนะครับรู้ว่าเอ๊ะบกล้าโดดเนาะนี่ก็เดินวนหลายเทื่อนะโดยปกติขันบ่มีบ่มีเส้นลวดเนี่ยครับขันคนบ่อยู่เนี่ยบ่ถึง สองสาม นาทีก็โดดละ นะครับลองละเนี่ยครับอ่ะนะเห็นไหม นี่โดนเมื่อกี้นะครับถือเส้นลวดแล้วนะได้ยินเสียงแทบจะบ่ห้องเองเลยนะครับแต่ว่าก็ตกใจนะตกใจนะว่ามันจะเป็นเหมือนเฮาโดนไม้ตบยุงอะช็อตแต่ว่าน่าจะแห้งกว่านะครับเนี่ยมาอีกรอบสองนะครับรอบสองยังบ่ทันมั่นใจเอ๊ะเบิ่งก่อนจักหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะรีแล้วนะจะอาจจะตัดนะมันอ่ะนี่ครับโดดออกสองนะครับทีนี้นะครับโดนนิดเดียวนะครับก็สะดุ้งกลับเลยนะครับเท่าที่ตั้งนะครับโดดแค่สองเทือนะกับบ่ค่อยโดดอีกแล้วนะครับที่นี่ก็ลองไปใส่ดูนะคันเพื่อมาบ้านได้ดีนะครับเป็นการหามเป็นบางช่วงนะเขาฝึกให้เขากลัวเขาอาจจะบ่โดดอีกนะครับตัวนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งกันเนาะนะครับ